เช้านี้นะคะเราจะไปดูทะเลหมอกกันจ้า ตอนนี้ก็ สิบเอ็ด องศานะคะ แต่ว่าของเพื่อนคืออยู่ที่ เก้า ถามว่า เก้า กับ สิบเอ็ด จะจับจุดอยู่ที่ไหนไม่อยู่ที่อากาศ อยู่ที่พวกเรา ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ dujdow Channel นะคะ คลิปนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์กันจ้า และที่แรกที่เราจะมาในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยจ้า วัดผาซ่อนแก้ว ที่เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมเลย ไหนๆมารอบนี้แล้วเนี่ยก็เลยจะมาเช็คอินซะหน่อยนะจ๊ะ เริ่มจากนี่เลยไปอินไทยชนะซะก่อน อ่ะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่าจะเป็นยังไง จะบอกว่าที่นี่สถาปัตยกรรมสวยมาก คือนอกจากจะมาสักการะบูชาแล้วเนี่ย เรายังได้รูปสวยๆกลับบ้านอีกด้วยนะจ๊ะ อ่ะ มื้อนี้นะคะ เป็นข้าวแกงแบบ easy easy กินง่ายๆ ข้าวแกงจานนี้ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ขอให้ดูวิวซะก่อน โห โห ข้าวแกงวิวต้องดีขนาดนี้ปะตอนนี้นะคะเรามาถึงที่พักกันแล้วนะคะ ทริปนี้เนี่ยเรานอนกันที่ภูแก้วรีสอร์ทแอนด์แอดเวนเจอร์พาร์คค่ะ และที่นี่ที่เรามานอนเนี่ยก็เพราะว่ามีสัญลักษณ์ H H A H A คืออะไร H A คือชา ชาคืออะไรชาเขียวหรอ ไม่ใช่ ชาเนี่ยก็คือย่อมาจาก Safety and Health Administration สัญลักษณ์ในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย เพื่อให้นักท่องเที่ยวอย่างเราๆเนี่ยเวลาที่มาท่องเที่ยวเนี่ยพอเห็นสัญลักษณ์นี้แล้วปุ๊บเราจะมั่นใจได้เลยว่าที่เนี่ยเนี่ยมีความปลอดภัยด้านสุขอนามัย และการบริการที่มีคุณภาพ อย่างตะกี้ก่อนเข้ามาเนี่ยก็คือเขาอ่ะมีการตรวจเช็คอุณหภูมิร่างกาย พอเข้ามานี่ก็คือจะต้องใส่แมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ถึงแล้วนะคะห้องพักของเราค่ะ ชื่อว่าห้อง Hillside Room นั่นเองนะคะ ข้างในจะเป็นไงไปดูจ้าดา โอ้ กว้างมากเลยอันนี้เป็นห้องแบบ twin bed นะคะ เขาพับอันนี้มาให้สวยมากเลยอ่ะ ไม่กล้าใช้เลยดูดิ มีการทัดดอกมุ้งดอกไม้มาให้ด้วย โอ้เลิศกิจกรรมต่อไปเดี๋ยวเราจะไปภูแก้ว Adventure Park ทุกคน แค่ไปก็ adventure แล้วค่ะขออนุญาตเปิดหน้ากากขำได้ไหม เฮ้ยอันนี้เปียกไหมอะคะ ไม่เห็นแล้วอยากเล่นไปหมดเลยอะนี่มี zipline ด้วยนะคะ นี่ สักตาปะล่ะ มาอยาก zipline เหรอ zipline zipline ก็ดึงขึ้นมาสิ
เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบน
เฮ้ย นี่นะคะ เราจะขึ้นไปข้างบนนู้น แล้วก็ไหลไปทางนู้น
ปล่อยทีละคนนะครับอย่าลืมเก็บ
เฮ้ยขาสั่นเลยอะไวกว่าแสงก็ดุจดาวนั่นแหละ เฮ้ยมีพายเรือด้วยตรงนี้ แล้วก็มีอันเนี้ย อันเนี้ยอ้วกแน่สำหรับภูแก้ว Adventure Park เนี่ย คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจมานอนที่นี่เลย เพราะว่าเราเนี่ยชอบทำกิจกรรมมากเลยนะจ๊ะ แล้วพอแบบพอมาถึงเปิดเพลงเนี้ย เฮ้ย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 ยิ่งยิ่งทำใจ ยิ่งชอบอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มาพักที่นี่เนี่ยก็คือสามารถมาใช้บริการได้นะคะ เขาจะเก็บค่าบริการเป็นฐานๆไป ยิงธนู X-Zone mini bike super slider ว้าว ทุกคนเนี่ยมีปีนผาด้วยนะคะ ซึ่งน้องกำลังปีนอยู่ น้องจะเป็นชุดสาธิตให้เราเราจะไม่ปีน แต่ว่าไฮไลท์เด็ดอีกหนึ่งอันก็คือนี่เหมือนแบบโดดบันจี้จัมป์อ่ะเออใครใจกล้าใจเด็ดมามาโดดได้ที่นี่เลย First time
เป้ากลางนะ ไม่ใช่เป้าแรก
ลูกที่สามนะคะ ก็ยังเป็นเป้าสะอาด
เดินเอาไปปักเลยได้ไหมอ่ะ ง่ายกว่า เรามาเล่นกิจกรรมเพื่อความสร้างสรรค์กันดีกว่า หรือ
ธนูแล้วใช้อะไรได้บ้าง
เออ หรือ หรือ หรือ
มากันกล้วย
หรือชีวิตแค่โดนทำลายตอนนี้นะคะย้ายตัวเองเนี่ยมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะภูแก้วพีคที่เป็นจุดชมวิวนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เป็นภูแก้วคาเฟ่นั่นเอง อันนี้คือบรรยากาศดีมากๆเลย สามารถนั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็สามารถนั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่ได้เลยนะ เดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไงตามเข้าไปดูกันจ้า
Don't need you here to say you're sorry.
'Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta.
ได้เวลามื้อเย็นแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆของเรานะคะ ไปกินชาบูภูแก้ว เป็นชาบูที่ผสมคอลลาเจน และนี่ก็คือ
และเป็นหมูกระทะครับผม
อาหารของเราในวันนี้นะคะ มีทั้งหมูกระทะ แล้วก็มีชาบูคอลลาเจน เอาคอลลาเจนนี้ใส่ลงไป อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะละลายของมันเองนี่ ว้าวโอ้โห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  โห Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้นะคะเราจะไปดูทะเลหมอกกันจ้า ซึ่งจุดที่เราจะไปดูเนี่ยนะคะ เป็นจุดที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักเลย นั่นก็คือจุดชมวิวทะเลหมอกวัดกองเนียมนั่นเอง วันนี้เนี่ยเราก็ออกเดินทางตีห้าครึ่งนะคะ ซึ่งพระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นประมาณหกโมงสี่สิบถามว่ารีบไปทำไม ไปเตรียมตัวก่อน เพราะว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าภายภาคหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ก็ สิบเอ็ด องศานะคะ แต่ว่าของเพื่อนคืออยู่ที่ เก้า ถามว่า เก้า กับ สิบเอ็ด จะจับจุดอยู่ที่ไหน ไม่อยู่ที่อากาศ อยู่ที่พวกเรา ถึงแล้วนะคะ นี่เลยเขาเขียนป้ายใหญ่ๆเลยว่าจุดชมวิว เงียบเชียบมากไม่มีใครเลย หนาวมากอ่ะพระอยู่ตรงนี้อ่ะสิริมงคลสนอเขาบอกว่าทะเลหมอกไม่ได้มีทุกวัน ก็มาลุ้นกันว่าวันนี้จะมีไหม ยิ่งอยู่ยิ่งรู้สึกว่าบรรยากาศเหมือนอยู่ในตู้เย็นอะ
มันเย็นมาก
ตอนนี้เหมือนอยู่ในช่องฟรีซอะแนะนำว่าให้เอาผ้าห่มมาด้วยใดๆก็แล้วแต่ดิรอบคอบเป็นไง แล้วก็เสื้อกันหนาวสเต็มใส่โค้ทได้ใส่ คือก่อนแรกอะคิดว่าพระอาทิตย์อะจะขึ้นแบบเฉียงเฉียงแบบขึ้นมาจากภูเขาอะไรเงี้ยเออแต่ไม่พอแบบพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมมันขึ้นตรงกลางเลยอะเออแล้วแบบมันจะแบบโหสวยแบบ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะให้ไปดูภาพเองแล้วกันนะคะ สำหรับจุดชมวิวทะเลหมอกวัดกองเนียมเนี่ยมันเลิศมากแม่ รีบมาเช็คอินกันนะคะ ที่นี่เนี่ยคนไม่พลุกพล่านดูทะเลหมอกเสร็จก็แบบทำบุญทำบุญนะคะ ได้ทั้งวิวได้ทั้งบุญอะไรอย่างเงี้ยอิ่ม และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่น้ำตกสีดิบแล้วจ้า นี่เลยทางด้านหลังนี้เลย การเดินทางนะคะมาง่ายมากๆเลยก็คือตาม Google Map มาเลยนะคะ แล้วก็ทางเข้าเนี่ยก็คือข้างหน้าเนี่ยจะมีความเป็นว่าตลาดก่อน มีความเป็นของกินก่อนอะไรอย่างเงี้ยส่วนเดินเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยก็คือจะเจอน้ำตกแบบนี้เลยง่าย ๆ ไม่เหนื่อยไม่ลำบากนะคะ น้ำตกจะมีแค่หนึ่งชั้นเท่านั้นนะวิวที่จะถ่ายรูปเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยก็คือจะลงไปข้างล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปดูพื้นที่ให้ก่อนว่าตรงไหนถ่ายรูปสวยบ้างนะคะ ใครจะมาเนี่ยก็คือเอามาเป็น reference ได้เลยจ้า
I need you tonight. Together we can go crazy. We can put out the lights. So call me up, baby. Together we can go crazy. You and me in the night.
ยอมให้สวยกว่าคือจ้าที่นี่เป็น unseen ของเขาค้อเลยก็ว่าได้ ที่นี่เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่เราแนะนำว่าให้มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจมาถ่ายรูปเล่นได้นั่งเล่นได้อะไรอย่างนี้ ก็ยังไงเนี่ยก็แวะมากันได้นะคะ อ่า เที่ยวเสร็จแล้วนะคะ ก่อนขึ้นรถต้องทำไงคะ ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้เรียบร้อยนะคะ ดีมากค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปทุ่งแสลงหลวงกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ทุ่งแสลงหลวง แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะ เราเนี่ยนะคะจะต้องมาเช็คอินไทยชนะที่นี่ก่อนสำหรับคนที่จะมาที่นี่นะคะ แนะนำว่าให้จองในแอปก่อนมันชื่อว่าแอป คิว คิว แล้วเขาก็จะให้ใส่สมาชิกทั้งหมดว่าชื่ออะไรบ้าง
อืม
เพื่อเป็นการจำกัดคนในการเข้าไม่ให้เข้ามากจนเกินไปนะคะ
เข้า
เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันก็มีแบบว่าทั้งมาขับรถเล่นก็ได้ มาดูแบบว่าบรรยากาศข้างในเนาะแล้วก็สามารถมากางเต็นท์นอนได้ที่นี่ด้วยนะคะ และนี่คือตั๋วเข้าที่เราได้มานะคะ ค่าค่าบริการเนี่ยก็คืออยู่ที่คนละ สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ค่ารถยนต์อีกคันละ สามสิบ บาทสี่หลีรวมลงมาทั้งหมด ห้า คนบวกคนขับรถตู้ก็เป็น หก คน แล้วก็ค่ารถเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทจ้ะอ่ะขั้นตอนต่อไปมันยังไงคะ
ก็คือเราจะขับรถเข้าไปที่จุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ
อือหือ
เพราะว่าให้เขาแนะนำว่าเราควรที่จะไปที่ไหนบ้าง
ข้างในมันจะมีแบบว่าเป็นจุดมันก็จะมีแบบวิวที่แบบแตกต่างกันไปซึ่งข้างในเนี่ยมันให่ญ่มาก
แน่เลย ใช
เพราะมันอ่ะครอบทั้งสองจังหวัด ระหว่างจังหวัดพิษณุโลกกับจังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้าเกิดว่าใครเอารถเก๋งมานะ เขาก็จะไม่ค่อยแนะนำให้เข้าสักเท่าไหร่ คือที่เนี่ยมันเป็นแบบว่าดินแดงเป็นแบบดินลูกรัง เขาก็จะแนะนำให้ใช้รถที่เป็น
รถใหญ่หน่อย
สี่คูณสี่เป็นรถใหญ่เป็นรถโฟร์วิวอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นรถที่แบบว่าสู้
ช่วง
แต่ว่าเนี้ยเราอ่ะเช่ารถตู้มา ซึ่งรถของพี่เขาเนี่ยก็คือสามารถไปได้
ถ้าถ้ารถตู้ไปอันนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
อุปสรรคตอนนี้ก็คือหนึ่งพี่เขาไม่แนะนำให้รถตู้เข้าไปแล้วนะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าชีวิตเราจะเป็นยังไง
ถ้าไม่ได้เราต้องปั่นจักรยานไหมวะ
เอาจริงใครที่จะมากางเต็นท์เนาะช่วงนี้ก็ฮิตกางเต็นท์กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้อากาศดีมากๆรู้สึกว่าเหมาะกับการกางเต็นท์มากเป็นการกางเต็นท์ที่แบบว่าไม่ร้อนไม่แฉะไม่แจะนะคะอากาศดีมากๆเลยตอนนี้จริงๆแล้วที่นี่เขาก็มีบ้านพักด้วยนะคะซึ่งนั่นแหละถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมานอนพักผ่อนชมวิวตอนเช้าเก็บบรรยากาศที่ธรรมชาติอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถมาติดต่อที่จุดบริการนักท่องเที่ยวได้เลยนะคะ Finally เราก็ได้รถนะคะ
นี่นะคะเช่ารถราคาแปดร้อยบาท
ระยะทางที่เราจะนั่งรถไปนะคะก็คือสิบสี่กิโลคือนะตอนนี้ที่ใส่ผ้าแมสเนี่ยก็คือว่าไม่ได้กันเชื้อโรคแล้วนะ
ไม่เราต้อง กันฝุ่น
กันฝุ่นด้วยแล้วก็แนะนำว่าให้พกแว่นตาเพื่อกันฝุ่นเข้าตาแล้วก็นี่นะคะพกหมวกด้วยถ้าไม่หมวกก็ ตะเด
จริงอะคือนั่งข้างในก็ได้เว้ย
ทำไมคะ แต่เรา
แต่มันนั่งได้ไม่ครบ
เราก็คือเสมอภาค
ใช่
เฮ้ยกาลมมันเย็นอะลมมันเย็นอากาศมันดีอะสนุกมากเลยอะชอบอะไรอย่างเงี้ย ไม่บอกพากูมาอย่างนี้อีกแล้ว
ตลอดเวลาเลย
หลายทริปแล้วนะ
เรากำลังจะเข้าป่าแล้วนะคะรู้หรือยังทำไมรถตู้ถึงเข้ามาไม่ได้
มึงมาอย่างนั้นนะ
ไม่ไหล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 แปลว่าไม้อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่เฉยๆ ตีนก่อนอย่าตีกันอย่าตีกันถึงแบบแกรนๆมีควันขึ้น
ความขึ้นไม่ใช่อะไร ผ้าใบเบรกไหม
ขออนุญาตถอดแมสนึงนะคะ ชีวิตค่อนข้างรุงรังและพลุงพลังมากๆเลยตอนนี้นะคะเราถึงที่จุดชมวิวจุดแรกแล้วนะคะก็คือศาลาดุสิตานั่นเองก็คือเป็นจุดที่แบบว่าสวยมากๆเลยนะคะเห็นรูปจากในเน็ตก็คือแบบว่าเฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงๆตรงนี้ก็คือเขาแนะนำว่าให้มาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะมันก็จะมีหมอกสวยๆอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะตอนนี้ก็คือดูวิวแบบว่าสวรรค์นาสวรรค์ลาลาลาไปก่อนนะโชว์ก่อนหนึ่งแมชก็คือเราเนี่ยซื้อกล้องส่องทางไกลมานะคะสี่สิบเก้าบาทที่งานวัดแล้วมันสามารถใช้ได้จริงณตอนนี้ก็คือเนี่ย เอาส่องไปเนี่ย ส่องได้มันเห็นมันเห็นระยะไกล
เป็นไงเห็นสัตว์ปะ
เห็นค่ะ
ไหนอะ โห
หู
ตัวใหญ่มากเลยอะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์คาเชคาน
Indiana I caught a glimpse of you out on the road.
อ่ะ feel ที่จุดชมวิวตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแบบทุ่งหญ้าเออแล้วหญ้าเนี่ยก็คือจะสูงประมาณหัวเราพอดีโดยแหวกหญ้าน่าจะสวยเออแต่คันไง แต่ทำไงเพื่อภาพถ่ายเพื่อคอนเทนต์ได้เดี๋ยวจัดให้
Indiana Road, I couldn't see you on my way back home.
ถ่ายรูปตรงจุดนี้นี่คืออย่าเข้าไปลึกมากนะคะ มันอันตรายเพราะว่ามีเห็บด้วย Finally ในที่สุดก็ถึงแล้วจ้า ทุ่งนางพญาเมืองเลนะคะ นี่เลย
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my
หนาวมาก Hi everybody Good morning ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันใหม่ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ที่ที่ต้องมาอีกเช่นกันนะคะนั่นก็คือทุ่งกังหันลมเขาค้อ คือจะบอกว่าพอขึ้นมาปุ๊บหนาวหนาวแบบหนาวมากคือเสื้อที่ใส่มาเนี่ยก็คือรู้สึกว่ามันบางเกินไปแถมกางเกงยังมีแหวกตอนนี้คืออยากเย็บกางเกงให้ติดกันมากเพราะลมสามารถเข้าที่ช่องนี้ได้อ่ะที่เนี่ยคือเราขับรถไต่เขาขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะแล้วก็พอขึ้นมาเนี่ยลมแรงซึ่งการที่ลมแรงเนี่ยก็เลยมีกังหันอยู่ตรงนี้ไงเพราะอันนี้เนี่ยมันเป็นกังหันที่ใช้ลมไปผลิตกระแสไฟฟ้า
กังหันลมเพราะฉะนั้นมันจะมีลม เราก็ไม่ได้คิดตรงนี้ไป
แจ้งเพื่อทราบ
แต่เพื่อทราบว่ามันมีลม
ว่า <laughs> ลมมันแรงมาก คือตอนเนี้ยรู้สึกว่าแบบไม่ได้ว่ะ prop มันน้อยไปไม่ใช่อะไรหนาว เราจะมาซื้อ prop เพิ่มแบบว่า
อันนี้คือมันฟังก์ชันไง
professional
functional ไง
อุ่นนะแต่ไม่เอาแต่ว่าเราจะเอาอะไร อันนี้ <laughs> เพื่อให้เข้ากับสีชุดอุดหนุนชุมชนอุ้ย อุดหนุนชุมชนเนี่ยค่ะ
โอเค โอเค
น่ารักนะ
น่ารักอืม
สำหรับที่นี่นะคะ แล้วก็มี item ลับค่ะสำหรับคนที่ยังหาผัวไม่ได้ ยังไม่มีผัวอยากแต่งงานบวยหาผัวจ้า มันยังไง มันยังไง มีผัวแล้วรักกันแรกๆใหม่ๆ อยากให้ผัวรักผัวหลง นี่บวยผัวหลงอะ
แต่เมื่อไหร่ที่ผัวเลวช้ำรัก
อยากลืมผัวจังเลยบวยลืมผัวซะหน่อย กินปุ๊บผัวหายปั๊บเฮ้ยเราอยากให้ชีวิตเราเป็นไงเราเลือกได้
จากอวย
บวย <laughs> ช่วงนี้เป็นผู้หญิงข้างรักอยู่ก็
ก็ต้องเออซื้อซะหน่อย
อ่า บวย พละ
ซื้อซะหน่อย
อ่ะแต่ถ้าเป็นเพื่อนแล้วก็โกยเลยอ่ะโกยเลย
ไปกลับ
เพื่อนๆครับ นี่คือบวยผัวหลงอ่าเราก็จะมาพิสูจน์กันในเช้านี้ว่ากินแล้วผัวจะหลงจริงไหม
ฮัลโหล
เต็งเต็งทำยายอยู่
อืมนอนครับ
เต็งเต็งยักษ์เขาเป่า
อืม
ยักษ์เขาเป่า
ยาครับยาครับยาครับ
กินยังไม่ทันหมดเม็ดเลยหัวรักหัวโหลงอ่ะ เราเจอสถานที่ถ่ายรูปใหม่ค่ะ เป็นสปอตใหม่ เป็นทุ่งดอกไม้ที่แบบสวยมาก แล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ แล้วก็เลยคิดว่าตรงนี้แหละ เป็นแบบว่า rare item เออใครมาเที่ยวที่นี่ก็มาเช็คอินถ่ายรูปกันได้ที่นี่นะคะสวนดอกไม้ตรงนี้นะคะ ชื่อว่าสวนดอกไม้เจอชัยนั่นเอง อ๋ออ๋อจะบอกว่าก็จะเป็นสวนดอกไม้ใช่ไหมแนะนำว่าให้ background เป็นกังหันเว้ยแล้วมันจะสวยสวยมาก ไม่ไหวแล้ว ใครที่นั่งรถรางมาเนี่ยก็คือมา drop ที่จุดแรกเลย หรือจริงๆเออก็คือเดินก็ได้ไม่ต้องเสียค่านั่งรถมา หกสิบ บาทนะคะ เดินมาแต่ว่ามันจะไกลนิดนึง และที่ทุ่งกังหันลมนี่นะคะ ทุกคนจะต้องมาตอนเช้าเท่านั้นรูปถึงจะสวยเนาะเพราะว่าถ้ามาตอนเที่ยงแดดก็จะตกก็ไม่สวย ถ้ามาตอนบ่ายก็จะเป็นแบบย้อนแสงอะไรอย่างงี้นะก็จะแบบหน้ามืดอีก อ่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ซีด้าป่าสนคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นที่ยอดฮิตของเขาค้อเลยที่แบบว่าถ้ามาถึงปุ๊บอยากชิลอยากถ่ายรูปสวยๆนะ ต้องแวะมาที่นี่เลยนะคะสไตล์ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นสไตล์แบบว่าคาเฟ่อยู่บนบ้านต้นไม้ ซึ่งนี่เขาสร้างครอบต้นสนไปเลย คือเขาอะไม่ได้ตัดต้นสนออก มีความเก๋มีความ cool มีความรักธรรมชาติไปในตัวนะคะ แล้วก็คือ feel รอบๆเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าป่าสนอะไรอย่างงี้ก็ไม่ความถ่ายรูปสวยอยู่อ่ะเดี๋ยวเป็นไงเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
I never thought that I would be the one who turned you down and you dis.
สำหรับคาเฟ่นี้นะคะ พูดเลยว่าใครที่มาเที่ยวที่ทุ่งกังหันลมเนี่ย คือให้มาที่นี่ต่อกันเลย เพราะว่ามันอะอยู่ข้างๆกันเดินทางไม่ไกลมากประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเหนื่อยๆเนาะอะไรอย่างงี้ก็มานั่งพักที่คาเฟ่ที่นี่ได้นะคะบรรยากาศดีมากๆเลยเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงอีกหนึ่งคาเฟ่ที่ recommend แล้วนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ all day all season นั่นเอง เอาละค่ะทุกคนช่วงเวลาที่ลอยคอ
รอคอย
ก็มาถึงนั่นก็คือพระอาทิตย์ตกดินนั่นเอง
ตอนนี้สิบแปดองศา
ตอนนี้สิบแปดองศาเหรอ แล้วดูการแต่งตัว <laughs> ผิดผิดไปหมดผิดไปหมดเลยใครที่อยากดูพระอาทิตย์ตกดินสวยๆนี่ตรงนี้ก็คือสวย เยี่ยม very good วันนี้วันสุดท้ายแล้วจ้าก่อนกลับเนี่ยเราก็ต้องแวะซื้อของฝากและตอนนี้นะคะได้อยู่ที่ไร่กำนันจุนจ้าเป็นร้านขายของฝากที่โด่งดังมากๆของจังหวัดเพชรบูรณ์เลย ที่นี่นะคะก็จะเป็นร้านขายของฝากที่มีทั้งพืชผักผลไม้เนื้อสัตว์แปรรูปมากมายเนี่ยเข้ามาปุ๊บใช่ไหมก็ได้กลิ่นอันเนี้ยที่ขนาดใส่แมสอยู่นะคะยังได้กลิ่นอันนี้เลยอะปลาส้มปลาส้มคืออะไรปลาหมักแบบนี้นะคะนี่เด็กๆอาจจะแบบว่าไม่เคยเห็นกันไม่รู้จักกันไม่เคยกินนะคะหน้าตามันเป็นแบบนี้นะก่อนทอดแล้วก็มีนี่เลยมะขามหวานนะคะเขาขายเป็นแพ็คแบบนี้เลยเป็นของดีเมืองเพชรบูรณ์จะซื้อของฝากจะซื้อของกลับบ้านก็นี่เลยค่ะซื้อไปเลยเพราะว่าแพ็กเกจเขาเนี่ยคือเลิศเหมาะกับการเป็นของฝากที่สุดเนี่ยแพ็คกลุ่มแพ็กเกจเขาก็เป็นของฝากได้เห็นไหมอะไรอย่างนี้เออแต่เราจะทำเซอร์ไพรส์จากการที่ไม่ให้เลือกเองหรอกให้หลับตาเลือกจะได้มีความลุ้นนิดนึงไปค่ะเริ่ม หยุด
หมูแท่งอ่ะ
เออ หยุด
ผัดหมี่โคราช
เออมาเพชรบูรณ์แต่ได้ผัดหมี่โคราชเรียดหยุดหยุดดิ
ข้าวตังหมูหยอง
ของฝากนะคะกลับบ้านค่ะ หยุด
น้ำสตรอเบอรี่เข้มข้น
อ่า เอาล่ะทุกคนทริปนี้นะคะได้เวลาล่ำลากันอย่างจริงจังละต้องกลับบ้านละสำหรับเพชรบูรณ์รอบนี้นะคะพูดเลยว่าสนุกมากๆนะคะคิดถึงอากาศหนาวสุดๆแล้วก็พอมาที่นี่รอบนี้เนี่ยก็คือหนาวสะใจไปเลยจ้าใครอยากมาเที่ยวหนาวๆแบบนี้นะคะก็ตาม list ที่ดาวมาได้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนจ้าอ๋อแล้วก็อย่าลืมด้วยนะรักษาความปลอดภัยนะคะล้างมือบ่อยๆอย่าลืมสวมหน้ากากแล้วก็เว้นระยะห่างกันไว้สักนิดนึงเพื่อความปลอดภัยนั่นเองจะเที่ยวด้วยก็ต้องมีความรับผิดชอบกันด้วยเนาะเอาล่ะทริปนี้คลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะก่อนไปยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะแล้วไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าจ้ะบ๊ายบาย